สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่เกม SCRIBBLENAUTS Remix นะฮะคือเกมเนี้ยมันลงผมเคยเห็นใน PC มาก่อนนะครับแต่ว่าไม่เคยเล่นหรอกนะฮะแต่ทีนี้พอไปเปิดใน Play Store ดูนะฮะว่ามันปรากฏว่ามันมีด้วยนะฮะเป็นภาค Remix นะครับชื่อภาคว่าภาค Remix ก็เลยซื้อมานะฮะในราคา 30 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็คุ้มนะสำหรับ 30 กว่าบาทกับเกมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะฮะสตาร์ทไปเลยนะฮะ มาถึงก็จะมี Level Select นะฮะ Set Avatar นะครับ Shop ผมยังไม่ได้เข้าไปนะ แต่มาดู Achievement กันก่อนดีกว่า คนเล่น Google Play นะ <laughs> น่าจะห่วง Achievement เป็นอันดับแรกนะฮะ เพราะว่าเงินที่เสียไปกับ Achievement กับ XP ที่ได้มานี่มัน โอ้ ออนไลน์อยู่โอ้ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะฮะ แล้วก็ Nice Wallet อ้อนี่ก็ไม่ยาก Unique Object แล้วอะไรคือ Unique Object วะ Create อ๋ออันนี้ก็ง่ายอยู่ Warrior อ๋อคือ Unique Object นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ 20% of all star นะฮะ โอ้ย อันนี้ใกล้แล้วก็ใกล้ได้แล้วนะฮะ หลายคนงงสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นใน Google Play จะงงว่าทำไม ต้องดู Achievement เป็นอันดับแรกนะฮะ คือ Google Play เนี่ยจะใช้การระบบเก็บเวล ผมไม่รู้ว่าในเขาเรียกอะไรนะ Play Center เอ้ย Game Center ของพวกiTunes พวก iPhone อะไรพวกนี้มันจะมีหรือเปล่า แต่ว่า ระบบ Google Play เนี่ยนะฮะ จะมีระบบเวล ซึ่งเอาไปทำอะไรไม่ได้หรอกแต่มันเท่ นะครับ ถ้าจะสังเกตเวลาเราล็อกอินเวลาเรา sync เกมกับ Google เขา Google Play เนี่ยเวลาเราเข้าเกมมันจะมีเวลบอกใช่ไหมฮะแต่ละเวลมันจะเป็นสีของมัน มันจะสวยมากเลยผมชอบเก็บมากเลยนะฮะ โดยการเก็บเวลเนี่ยแหละจะเอาXP จากเนี่ย XP จากพวกเนี้ยนะฮะ พวก achievement ต่างเนี่ย มาให้เวลเรานะครับ <laughs> โอเค นี่มารีวิวเกมหรือมารีวิว Google Play นะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวจะเข้า Level Select กันเลยแล้วกันนะฮะ นะฮะ มี World 1 World 2 นะครับ อ่ะนะฮะ อันนี้คือที่ผมเล่นไว้นะฮะ อันนี้คือมงกุฎทองคำผมก็ไม่รู้ว่าทำไงมันถึงจะได้นะ ช่างมันละกัน <laughs> โอเค มา ไปที่เลเวล 9 กันเลยครับของ World 1 นะฮะ ซึ่งผมงงมากเลยเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าให้เราเชื่อมลิงก์ต่างๆนะฮะ อ่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยดูไอ้เจ้าเกม ScribbleNauts มาก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคือเกมอะไรนะฮะ ScribbleNauts นะคือเกมที่เหมือนเราเป็นพระเจ้านะฮะ สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาได้ตาม hint ต่างๆนะฮะ ว่าเขาจะมีโจทย์อะไรไหมเราทำนะฮะ อย่างโจทย์ของด่านเนี้ย คือเขาบอกว่าให้เชื่อมลิงก์ทั้งหมดเข้าหากันนะครับ ก็คือตอนนี้มีปลา มีกบ มีกิ้งก่า มันใช่กิ้งก่าหรือเปล่านะฮะแล้วก็ช่องว่างช่องหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรเราต้องหามาใส่กับช้างนะฮะแล้วก็ช่องว่างช่องหนึ่งแล้วก็คนนะฮะ ซึ่งคนเนี่ย ผมคิดอะไรไม่ออกจริงๆผมว่าผมขอลอง นี่ดูแล้วกันนะฮะน่าจะใกล้เคียงคนมากที่สุดนะครับลิงนะฮะ ป๊ะลิงถูกนะฮะอันที่หนึ่งนะฮะแต่ทีเนี้ยแหละ อะไรมันจะอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะฮะ เจ้าปลานะฮะปลาไม่มีขาเลยนะฮะแล้วกบก็มีสี่ขาขึ้นมากระโดดได้นะฮะ แล้วก็ไอ้นี่คานนะครับแล้วอยู่ๆก็ไปช้างเลยนะฮะ ช้างเป็นสัตว์ เดี๋ยวปลา ลองนี่ดูนะฮะ ลองหมาดูด็อกได้ไหม ไม่ได้นะฮะลบไปนะฮะ ไม่มีหินอื่นแล้วเอานี่หินสอง พัฒนาตามขั้นบันได พัฒนา ตามขั้นมันพัฒนาเดี๋ยว ปลาพัฒนามาเป็นกบโอเคตามหลักสิ่งมีชีวิตนะฮะชีววิทยานะจาก ยาสิ่งมีชีวิตใต้น้ำวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นสัตว์บกนะฮะสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์อันนี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหรอ มีสมองคือมันมีสมองแล้วแต่ช้างนี่มันเกี่ยวอะไรวะ หินสามมายังอีก2วินะฮะอีก2วิ หินสามอีก1วิ <laughs> หินมาเร็วๆติโอเคอะไรที่น่าจะ caveman ไม่ใช่สิ caveman ก็ได้แล้วไง สิ่งที่ใกล้เคียงมนุษย์ถ้ำมากที่สุด เดี๋ยว left tail อ๋อมีหางเหรออ๋อมีหาง อะไรที่มีหาง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวคิดไม่ออก <laughs> กิ้งก่า และอะไรที่มีหางวะ นก bird ได้ไหม bird มันบินได้มันไม่น่าเกี่ยวนะไม่เกี่ยว สี่ขา จากสี่ขามาเดินสองขามีหาง ต้องเป็นสัตว์สี่ขาฮะตัว เลื้อยคลาน กึ่งเลื้อยคลานนี่แหละแล้วก็สี่ขา แล้วก็น่าจะมีหาง เอ้ยหรือหางสั้นลงใช่หางต้องสั้นลง กระต่ายก็เดี๋ยวลองกระต่ายดูก่อน rabbit rabbit เอาไม่ถือสิถือทำไมเรา เอาปล่อยเฮ้ยปล่อย รีมูฟอีก แต่ถ้ามันวางตรงนี้ได้มันก็ต้องได้แล้วแหละเนาะ ไม่ได้ละ หางสั้นๆเนาะ หางสั้นๆช้างเดี๋ยวแป๊บนึง หางสั้นๆสี่ขาตัวเล็กๆจากกบ มีแว่นขยายอยู่ to see the name object tap the corner แป๊บนึงไหนอะแท็บอะไรอะ ลิซาร์ด เดี๋ยวฟอกเดี๋ยวอย่าพึ่งฟิตอันนี้เกี่ยวไหม เอามีอะโมบ้าด้วยเหรอ มันกึ่งกันวิวัฒนาการนะฮะซึ่ง วิวัฒนาการจากไอตัวจากกิ้งก่ามันเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวคิดกัน จระเข้ crocodile ไม่น่าใช่มั้ง เดี๋ยว แล้ว crocodile พิมพ์ไงวะเนี่ยลืมแล้วแหละ crocodile อยู่เนี่ย อ๋อมีอาด้วย ไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่กัดทำไมเราอย่ากัด โอ้ย crocodile ก็ไม่ใช่จากอะไรที่มันใกล้เคียง กิ้งก่ามากที่สุดจะพัฒนาจากกิ้งก่าไป ตัวที่ใกล้เคียงกิ้งก่า พัฒนาจากกิ้งก่า มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> โอ้ยคิดไม่ออก What were the mighty What did the caveman possess คิดไม่ออกอะไรวะ มันคืออะไร พัฒนาเป็นขั้นบันได โอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้พิมพ์ แกงกะลูไม่น่าใช่แน่นอน มั่วๆแล้วฮะมั่วเลยฮะ เอา จะไปใช่ได้ไงไรบ้า มันต้องไม่เป็นสัตว์ดุร้ายหรอกผมว่าเพราะดูจาก evolution ที่มันพัฒนาแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่น่าใช่สัตว์ดุร้ายฮะแต่ผมงงว่าช้างมันมาเกี่ยวอะไรด้วยวะ ช้างเหรอถ้าพัฒนาต่ำกว่าช้างลงมา พัฒนาต่ำกว่าช้างลงมา มันคืออะไรวะช้างมีอะไรเด็ดมีงา มีช้างเลี้ยงลูกด้วยนมเปล่าวะครับออกลูกเป็นตัวใช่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 ออกลูกเป็นตัวคนก็ออกลูกเป็นตัวนะ ออกลูกเป็นตัวหมาก็ไม่ได้ แมวก็ไม่ได้ เดี๋ยว ขอข้ามนี้ไปก่อนได้ไหมใครรู้บอกด้วยนะงง มันไม่มันแต่ ผมอยากเอาให้มันได้เลยผมขอข้ามก่อนแล้วกัน ใครรู้เม้นไว้หน่อยนะ <laughs> งงมากเลยเราไปเลเวล10ไปเลยดีกว่านะกี่นาทีแล้วเนี่ยขอดูก่อน8 นาทีโอ้ยได้เยอะฮะ โอเคเอาอะไร อุ้ยอะไรอะฉลามหัวค้อนเหรอ ช่วย อุ้ยไม่ยากเลยนะ ผมว่าไม่น่ายาก นี่เลย เอาชิปมา <laughs> ต้องชิปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวขอโบทก่อนได้ไหม โบท โบทได้ชิปอยู่ <laughs> โอเคชิปเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน วางไงทีเนี้ย เอา ให้อาหารลงมาด้วย ร็จแล้วทีนี้เราก็ ไม่ดิดเมาส์ แล้วเราก็ขับเรือเอ้ยเรือ ทหารไอ้ทหารตายจมน้ำโอ้ อ้าวไม่มาเอา เดี๋ยวคิดกัน แล้วทำไมทหารมันไม่ลงมาด้วยวะ โอ้วูดไหมวูด นอนไม่ได้อีกทำไมนอนไม่ได้อ่ะ อะไรวะนอนไม่ได้ ไม่เอาอ่ะนะไม่เกี่ยว ทิ้งก่อน เดี๋ยวคิดก่อนนะฮะขึ้นเรือทำไมทหารมันไม่มาด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลย อ่ะ ลงน้ำสิลูกอย่าเพิ่งไปจะไปไหนแล้ว เราลงคนเดียว <laughs> ทหาร อย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเรือมันติดแต่ทหารจมน้ำตายอยู่ดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เออหนุกดีว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจำสับสะพานไม่ได้อ่ะน่าจะ เนี่ยหิมะ เราจะยิงทำไม เอออย่างนี้ป่ะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เอาอ๋อผมรู้ละแต่มันจะไปได้เปล่าอ่ะนี่เลย นี่เลย นี่เลยติดให้เลยไปเลยบินไปเลยบินไป บินไปดิ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะห่วงยางอะ อืม ชุดประดาน้ำเหรอ ไม่รู้ศัพท์ชุดประดาน้ำว่ะ ผมถ้าจะมีคอมพิวเตอร์อยู่นี่เปิด search <laughs> เดี๋ยวผม ดูไว้นี่ก่อน Bluehead shark ฉลามหัวค้อนนะฮะ เดี๋ยว แค่ทำให้ข้ามไปใช่ไหม งั้นเราฆ่าฉลามเลยได้ไหม แล้วก็ฉลามใหญ่กว่าเด นี่เลย giant shark <laughs> มันจะมากัด <laughs> กัดกันให้ตายกัดกันให้ตาย เพราะแต่ลืมไปมันก็จมน้ำตายอยู่ดีนี่หว่า เฮ้ยจะลงทำไมเราขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเราก็ตายเหมือนกันนะเนี่ยตายไหม